สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ทิพย์มาสาธิตนะคะ วิธีการเย็บห่วง แบบนี้ติดกับกระเป๋านะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็หาจุดกึ่งกลางก่อนนะ วัดเข้ามานะคะ แล้วเราจะให้ห่วงของเราเนี่ยอยู่ตรงไหน เก็บปลายห่วงไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ควักนะ แล้วเสร็จแล้วก็ตัดไหมเย็บนะคะ หนีบไว้นะคะ
ล็อกไว้กันมันเลื่อยเย็บตามจุดที่เรามาร์กไว้นะ